พี่ๆมองว่าทีมแมนซิตี้เนี่ยประวัติศาสตร์ของเขามันดูแบบหมายถึงว่าสำหรับเป็นถ้าเป็นคนดูบอลมันดูน่าจดจำนะเพราะสำหรับผมผมรู้สึกว่าเวลาเราทีมผมเนี่ยผมเชียร์ผมอะผมก็รักของผมผมรู้สึกว่าเวลาเขาแพ้หรือชนะผมก็แบบมีอารมณ์ร่วมอะไรอะแต่ผม
อืม
เหมือนแบบเราจะชอบทีมผมจะชอบโดนแซะประมาณว่าโอ้ยเงินซื้อความสำเร็จนู่นนี่นั่น
อืม
อ่า
ล่าสุดก็แบบคดี 115
โอเค
อ่า
อย่างที่ว่ามันก็ทำให้ผมรู้สึกว่า
เข้าใจ
มันเหมือนแบบเอ้ยทำไมแฟนบอลรุ่นใหม่ๆอย่างผมแบบมันไม่สเปซให้เขาได้ออกมาพูดหรือมีความ
อ่
อ๋อ
สุขเลยหรอ
า
โอเค
อะไรเงี้ยหมายถึงว่ามันก็บางทีเราก็แบบ
ชัดเจน
เหมือนมันก็สุดไปแค่ที่ของเราอย่างเงี้ยครับ
อืมเข้าใจครับเข้าใจ
อืม
พี่เริ่มด้วยคำนี้ครับว่า ทุกสโมสรมีประวัติศาสตร์ของตัวเองครับ
อืม
ถูกต้อง
ถูกต้อง
นะ ทุกสโมสรมีประวัติศาสตร์ของตัวเองคือถ้าคุณจะบอกว่าซิตี้เป็นทีมที่ไม่มีประวัติศาสตร์ ยุค 60 นี่ double แชมป์นะครับ
อืม
อ่าใช่ไหม
ได้แชมป์คัพวินเนอร์สคัพ
ยุคแบบ อ่าได้แชมป์ใช่ได้แชมป์ด้วยยุคแบบฟรานซิสลีโจรอยอะไรพวกนั้นอ่ะใช่ไหม
รอดนี่มาร์ช
คือ โรนี่มาร์ชหรือ
ไมค์ซัมเมอร์บี
ไมค์ซัมเมอร์บีอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะคือมันขึ้นอยู่กับว่าในช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยเราคุย กันตอนไหน ซึ่งถ้าเรา ผมใช้คำว่าไงดีอะ เราพอจะเข้าใจนะว่า ด้วยความที่ซิตี้ โดนพูดถึงในเชิงเนี้ยมันมีหลากหลายเหตุผล หนึ่งคืออาจจะเป็นเรื่องของ เจ้าของสโมสร
อืม
ที่เฮ้ยมันก็ เราต้องยอมรับว่าโอ้โหเป็นงบประมาณที่มันน่าสนใจจริงๆแล้วก็ด้วยความสำเร็จในยุคหลังๆที่ผ่านมา แต่ถ้าจะบอกว่าเป็นทีมที่ไม่มีประวัติศาสตร์หรือเอาเรื่องนี้มาแซะพี่ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ พี่จะย้ำกับทุกคนเสมอว่า เฮ้ยทุกทีมมันมีประวัติศาสตร์ของตัวเองเว้ย
ใช่
ต่อให้ช่วงเวลาที่มันดู ตกต่ำหรือมันดูที่ไม่ได้อยู่ ในจุดโฟกัสมากนักนะ มันก็เป็นช่วง ที่ทุกคนต้องเติบโตอ่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าหาก เจรู้สึกแบบแหมมันเจ็บปวดเหลือเกินครับพี่เวลาโดนแซะแบบทีมไม่มีประวัติศาสตร์นู่นนี่นั่นต่างๆสิ่งที่เราแนะนำได้ก็คือ ก็บอกกับคนนั้นครับว่าผมกำลังสร้างอยู่ครับ
ครับถูกต้อง
ผมกำลังทำอยู่ครับ ทีมของผมกำลังทำอย่างจริงจังและประสบความสำเร็จด้วยครับ
ครับ
และนับจากนี้ ไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็ตามแต่เมื่อคุณหันกลับมามอง ในผลงานของแมนซิตี้ที่ทำอยู่ซึ่งผมเชื่อว่ามันกินระยะยาวแน่ๆนั่นแหละครับมันคือประวัติศาสตร์ที่เราสร้างมาพร้อมๆกัน
อืมถูกต้องแล้วก็
จงอะไรอ่ะจงภูมิใจครับจง
ครับ
อย่า ให้คำพูดของคนอื่นมาทำให้ความภาคภูมิใจของเรามันลดน้อยลงอ่ะ
อืมครับ
อย่างนี้เนี่ยผมบอกว่า <coughs>